สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นเตรียมอนุบาลทุกๆคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับครูแอนอีกแล้วนะคะ ในวันจันทร์ที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ วันนี้เด็กๆชั้นเตรียมอนุบาลจะได้เรียนทั้งหมดอยู่ สาม วิชานะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะ ค่ะ เด็กๆชั้นเตรียมอนุบาลคะ ให้เด็กๆเตรียมหนังสือเรียนบุคคลสถานที่ขึ้นมา วันนี้เด็กๆจะได้เรียนในหน้าที่เท่าไหร่เอ่ย หน้าที่สิบแปดค่ะ เราจะเรียนกันในหน่วยที่ห้านะคะ ชุมชนน่าอยู่ ชุมชนของเรามีอะไรบ้าง อ่า เด็กๆลองมาดูสิคะ โรงเรียน อันดับแรกเลยจะมีโรงเรียนใช่ไหมคะ อ่า ชื่อว่าโรงเรียนอนุบาลแสนสุข ส่วนโรงเรียนของเราชื่อว่าอะไรคะเด็กๆ ยังจำได้ไหมเอ่ย อ่า โรงเรียนของเด็กๆชื่อว่า ศูนย์อบรมเด็กก่อนเกณฑ์วัดพระเจ้าเหลื้อมนะคะ ต่อไปก็คือบ้าน ในชุมชนของเราจะต้องมีบ้านนะคะ ก็จะมีบ้านแต่ละหมู่บ้านอยู่ในชุมชนนะคะ แล้วก็จะมีวัด อ่า อย่างวัดที่อยู่ในชุมชนของเราที่เด็กเจอทุกวันคือวัดพระเจ้าเหลื้อมนะคะ เวลาเรามาโรงเรียนเราก็จะเจอวัด เพราะว่าศูนย์ของเราอยู่ในวัดใช่ไหมคะ ทีนี้เขาบอกให้เด็กๆทำอะไร สนทนาจากภาพ พร้อมบอกชื่อชุมชนของตนเองแล้วระบายสี อ่า ชุมชนของเราคือชุมชนอะไรคะลูก ก็คือชุมชนตำบลหนองตองใช่ไหมคะ อ่า ให้เด็กๆบอกชื่อชุมชนเสร็จแล้วก็ต้องเขียนตรงนี้ใช่ไหมคะ ให้ผู้ปกครองเขียนให้เด็กๆนะคะ เสร็จแล้วเด็กๆจะต้องเป็นคนระบายสีเองนะคะ ทั้งรูปโรงเรียนวัดและก็บ้าน เด็กๆจะต้องทำเองนะคะ อ่า เด็กๆลองไปฝึกทำกันดูเลยค่ะ ค่ะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วก็ให้เด็กๆเตรียมแบบฝึกหัดลีลามือขึ้นมานะคะ วันนี้เด็กๆจะได้ทำในหน้าที่สิบสองนะคะ หน้านี้ค่ะ อ่า เรียนรู้เส้นขึ้นนะคะ วันนี้เราจะเรียนในเส้นขึ้น เส้นขึ้นเป็นแบบไหนก็คือเส้นนี้ค่ะ เส้นตรงแนวเฉียงขวา ลากจากล่างขึ้นบนนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ อ่า ก็ต้องลากตามเลยค่ะลูก แบบนี้ค่ะ เฉียงขึ้นไป อันนี้ก็เหมือนกันลูก เฉียงขึ้นไปแบบนี้นะคะ ให้ครบทุกเส้นเลย อ่า เด็กผู้ชายคนนี้ โอ้กำลังชี้ที่ดาวตกลงมา นี่ แบบนี้นะคะ ดาวตกก็คือจะตกลงมา แต่เราจะลากขึ้นไปนะคะลูก อ่า ให้เด็กๆเขียนเสร็จแล้ว เด็กๆจะต้องระบายสีรูปภาพด้วยนะคะ ให้สวยงามเลยค่ะลูก แล้วส่งผลงานเด็กๆมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ เด็กๆลองไปทำกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆชั้นเตรียมอนุบาลและชั้นอนุบาลหนึ่งคะให้เด็กๆเตรียมใบงานขึ้นมาเลย ใบงานศิลปะวันนี้นะคะ ก็คือคุณครูกำลังนั่งอะไรคะ นั่งสอนหนังสือให้เด็กๆใช่ไหมคะ ก็จะเป็นรูปภาพบุคคลในโรงเรียนก็คือคุณครูและนักเรียน คุณครูก็จะมีหน้าที่อะไรคะ อ่าคุณครูก็จะมีหน้าที่อบรมสั่งสอนให้ความรู้แก่ผู้เรียนใช่ไหมคะ ส่วนเด็กๆล่ะคะ เด็กๆก็จะมีหน้าที่อะไรเอ่ย เด็กๆก็จะมีหน้าที่ตั้งใจเรียนศึกษาหาความรู้ใช่ไหมคะ ให้เด็กๆระบายสีตามจินตนาการเลยนะคะ อ่า นี่คือคุณครูเด็กๆก็ระบาย อันนี้คุณครูก็ระบายเป็นตัวอย่างให้เด็กๆดูแล้วนะคะ เด็กๆจะแต่งชุดนักเรียนสีอะไรก็ได้ตามจินตนาการเลยนะคะ อ่า ถ้าเด็กๆทำผลงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กๆก็ส่งรูปภาพมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ ว่าใครระบายสีสวยแค่ไหนนะคะ คุณครูอยากดู อ่า เด็กๆลองไปทำกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ